สวัสดีครับ วันนี้ จะขึ้นไปนอน เขาข้างบนเขาพญาเดินธง ที่จังหวัดลพบุรี เขาว่า ขึ้นไปข้างบนแล้วมองลงมา จะเห็น เขื่อนป่าสักที่เป็นบริเวณอ่างเก็บน้ำ ถ้ายังไง ตอนนี้อยู่ตรง บริเวณทางขึ้นทางลาดยางอย่างดี แล้วก็ มีทางที่เป็นแบบคล้ายๆออฟโรดสักประมาณสามกิโล เดี๋ยวไปชมกัน โอเค เดินทางกันเลยนะ
กลางดงพงป่าเขาลำเนาไพรไกลสังคม มีแดนรื่นรมแสนชื่นชมมีเสรี ไรทุกข์สนุกสนานสำราญกันได้เต็มที่ พวกเราชาวถิ่นนี้ล้วนมีไมตรีต่อกัน อาชีพป่าดงพงไพรเลี้ยงโคทำไรไถนาเป็นครานหน้าแล้งเราพากันเผาถ่านหาฟืนกลับบ้านเป็นทุน เงินทองหามาได้อดออมเอาไว้พออุ่น เจ็บไข้ได้เกื้อหนุนเจือจุนการุณผูกพัน กลางดงพงป่าเขาลำเนาไพรไกลสังคม มีแดนรื่นรมแสนชื่นชมมีเสรี ไรทุกข์สนุกสนานสำราญกันได้เต็มที่ พวกเราชาวถิ่นนี้ล้วนมีไมตรีต่อกัน เย็นยำตะวันร้อนร้อนเราได้พักผ่อนสำราญอุรา ค่ำลงเราพบกันพร้อมหน้าแล้วมาสนุกด้วยกัน ยามงานนั้นเราทำตรากตรำเพียงไหนไม่หวั่น เสร็จงานเราสุขสันต์ร้องบรรเลงเพลงกล่อมไพร กลางดงพงป่าเขาลำเนาไพรไกลสังคม มีแดนรื่นรมแสนชื่นชมมีเสรี ไรทุกข์สนุกสนานสำราญกันได้เต็มที่ พวกเราชาวถิ่นนี้ล้วนมีไมตรีต่อกัน จนยากก็ยังภูมิใจหากินกลางไพรแม้ไม่รุ่งเรือง ไม่คิดจะเพ้อจะฟุ้งเฟื่องถึงเมืองแดนสิวิไล กลางคืนเราชื่นบานเรื่องงานเอาไว้วันใหม่ ป่าดงดำรงไว้ทรัพย์ในดินไทยมากมี กลางดงพงป่าเขาลำเนาไกลไกลสังคม มีแดนรื่นรมแสนชื่นชมมีเสรี ไรทุกข์สนุกสนานสำราญกันได้เต็มที่ พวกเราชาวถิ่นนี้ล้วนมีไมตรีต่อกัน กลางดงพงป่าเขาลำเนาไกลไกลสังคม มีแดนรื่นรมแสนชื่นชมมีเสรี ไรทุกข์สนุกสนานสำราญกันได้เต็มที่ พวกเราชาวถิ่นนี้ล้วนมีไมตรีต่อกัน อาชีพป่าดงพงไพรเลี้ยงโคทำไรไถนาเป็นครายหน้าแล้งเราพากันเผาถ่านหาฟืนกลับบ้านเป็นทุน เงินทองหามาได้อดออมเอาไว้พออุ่น เจ็บไข้ได้เกื้อหนุนเจือจุนการุณผูกพัน กลางดงพงป่าเขาลำเนาไกลไกลสังคม